สิพาคุณผู้ชมนะครับไปเบิ่งในประเด็นของการแก้หนี้ที่เฮาได้พูดไปเมื่อต้นรายการ
ค่ะ
นะครับมื้อนี้เฮาก็ได้รับเกียรตินะครับจากอ่าผอ.ระวิวรรณ สิริเกษมทรัพย์ครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับสำนักงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือสิมาพูดคุยถึงกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาหนี้สินให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับมื้อนี้ท่านพร้อมแล้วนะครับในระบบ
ค่ะ
ZOOM ครับท่านสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เข้าคำถามแรกเลยนะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับได้ข่าวว่าเร็วๆนี้นะครับทางธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยกำลังจะมีสัมมนากิจกรรมดีๆเกิดขึ้นนี่คือเป็นงานอะไรครับ
ก็เป็นงานสัมมนาประจำปีนะคะ คือแบงค์ขอเรียกว่าเป็นแบงค์ชาติอีสานนะคะ ปกติเราก็จะมีงานสัมมนาประจำปีเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ปีที่แล้วเนี่ยเรามีสัญจรไปจัดที่อุบลด้วยนะคะ เมื่อ
อ๋อ
อืม
สักต้นเดือนธันวาค่ะ
ค่ะ
ครับแล้วแล้วแล้วปีนี้งานจะจัดเมื่อไหร่อะไรยังไงบ้างครับ
ทีนี้ก็จะเป็นวันที่เก้ากรกฎาคมนะคะ แต่ว่าคราวนี้จะจัดที่ขอนแก่นนะคะ ก็เก้ากรกฎาคมที่โรงแรมอาวานีค่ะ
ค่ะ
ก็คือแต่ละปีก็คือจะจะจัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเหรอครับปีนี้จะเป็นจัดงานบ่อยไหมครับหรือว่าจะเป็นปีละหนึ่งครั้งครับผอครับ
เอ่อเราปกติเราจะจัดปีละหนึ่งครั้ง แต่ปีที่แล้วเราเริ่มมีการสัญจรออกไป เพราะว่าแบงก์ชาติอีสานเราอยู่ขอนแก่นใช่ไหมคะ
อืม
ทีนี้เอ่อเราก็คิดว่าขอนแก่นเนี่ยไม่ใช่อีสาน อีสานไม่ใช่ขอนแก่น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเอ่อเริ่มมีการสัมมนาสัญจร ก็อย่างน้อยนะตอนนี้ก็จะปีละประมาณสองครั้งค่ะ
อืม แล้วก็ขออนุญาตถามค่ะ ก็คือในแต่ละปีที่มีการจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาค่ะ เหมือนปีที่แล้วกับปีปีที่ผ่านๆมาเนี่ยค่ะ มีความแตกต่างกันบ้างยังไงบ้างคะ
ก็มีความต่างนะคะ แต่ว่าธีมยังเหมือนเดิมก็คือเรื่องเกี่ยวกับเกษตร เพราะว่าเราก็เราก็ต้องยอมรับกันว่าคนอีสานส่วนใหญ่ก็จะทำอาชีพเกษตรกรรมเกษตรกรรม
ค่ะ
หรือรวมถึงพวกปศุสัตว์ด้วย เพราะฉะนั้นปีนี้เราก็จะยังเป็นธีมเกษตร เพียงแต่อย่างปีที่แล้วเราก็พูดถึงเรื่องประสิทธิภาพประสิทธิผลผลผลิตเป็นอย่างไร แต่ว่าผลิตผลิตผลอย่างเดียวมันไม่ได้ตอบเรื่องความกินดีอยู่ดี เพราะฉะนั้นเราก็จะเริ่มมาดูเรื่องรายได้รายจ่ายรวมถึงหนี้ไปด้วยนะคะอันนี้ก็จะมีความต่าง
ค่ะ
แต่ที่ต่างเพิ่มขึ้นไปคราวนี้เราจะมีการศึกษาเพิ่มเติมในส่วนของแบงก์ชาติอีสานเอง ร่วมกับมหาลัยขอนแก่นนะคะ ก็จะลงไปศึกษาในเชิงพฤติกรรม หรือทัศนคติแล้วการกินดีการใช้จ่ายเงินการใช้การดำรงชีพของของเกษตรกรนะคะ ว่ามีแนวคิดอะไรยังไงทำไมมีการมีหนี้เป็นหนี้เรื้อรังหนี้ไม่หมดสักทีนั้นเราลงพื้นที่จริงหลายๆจังหวัดหลายๆหมู่บ้านน่าจะประมาณสักสองร้อยหมู่บ้าน ซึ่งเป็นช่วงเริ่มต้นเราก็คงจะทำติดตามต่อไป อันนี้เพื่อดูว่าลงพื้นที่จริงทดลองทำจริง แล้วดูว่าผลผลออกผลลัพธ์มาเป็นแบบไหน
ค่ะ
ซึ่งในอนาคตก็จะได้สามารถนำ lesson learn ตัวนี้หรือข้อดีข้อเสียในการที่จะไปออกแบบนโยบายต่อไปค่ะ
ครับเมื่อกี้เหมือนได้ยินท่านผอบอกว่าพูดถึงผลตอบรับอยากให้ท่านผอนะครับได้พูดถึงว่าแต่ละปีที่จัดมาเนี่ยผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับมีผลตอบรับที่ดีขึ้นไหมครับ
ค่ะ
ผลตอบรับดีขึ้นแล้วก็คนเข้ามารับฟังบนในในโรงบริสถานที่จัดเนี่ยล้นหลามบางบางครั้งที่จัดเนี่ยมีการล้นออกไปนอกห้องด้วยเราก็ต้องมีการปรับตัวปรับ ปรับ ยืดหยุ่นในในเรื่องการของการจัดงานแต่ว่าจริงๆเรามีทำผ่าน Facebook Live ด้วยนะคะ
ค่ะ
อืม
ถ้าถ้าวันนี้เราออกที่เราประชาสัมพันธ์ที่ Ubon
อืม
อาจจะไม่ได้สะดวกมาที่ขอนแก่นก็สามารถเข้า Facebook Live ของแบงก์ชาติได้ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ ก็คือการจัดงานจะมีทั้ง on-site แล้วก็ออนไลน์
ออนไลน์
เลยใช่ไหมครับอ่ะพูดมาขนาดนี้หลายๆคนอยากจะเข้าร่วมการสัมมนาในครั้งนี้แล้ว
ใช่ค่ะ
การเข้าสัมมนาในครั้งนี้ครับเราจะได้รับฟังหรือว่าเราจะได้ข้อมูลในเชิงไหนบ้างครับผอครับ
ในการจัดงานนะคะเราจะแบ่งเป็นห้าช่วงช่วงแรกก็จะเป็นเรื่องของ ท่านผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยท่านก็จะมาจากกรุงเทพเพื่อจะมากล่าวเปิดงานค่ะเล่าถึงที่มาที่ไปทำไมถึงจัดเลือก เลือกธีมงานของเป็นเรื่องของการเกษตรวัตถุประสงค์คืออะไรแล้วเราจะได้อะไรรวมถึงอาจจะมีการพูดถึงภาวะเศรษฐกิจบ้างแต่ว่าเราจะเน้นในภาคอีสานจะเป็นส่วนใหญ่นะคะถัดมาก็จะเป็นผู้อำนวยการอาวุโสของธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะท่านก็จะมา
ค่ะ
เล่าถึงจับชีพจรความเป็นอยู่ของชาวอีสาน
อืม
มาทักพูดถึง เศรษฐกิจอีสานเป็นยังไงมีการทำนายเป็นเข็มทิศให้สักประมาณปีสองปีว่าแนวโน้มจะเป็นอย่างไรนะคะแต่ว่า ผลผลิตของอีสานเองเนี่ยไม่ได้พูดถึงเมื่อกี้กล่าวไปแล้วว่ามันไม่ได้บอกถึงความกินดีอยู่ดีของชาวอีสาน
ค่ะ
ท่านก็จะมาดูว่าเอ๊ะเราจะยังไงอนาคตนี่อีสานจะเป็นยังไง แล้วก็จะแก้ไขปัญหายังไงมาชวนคิดในมิตินี้เสร็จแล้วเนี่ยหลังจากนั้นก็จะมี นักวิชาการทางด้านท่านเป็นอาจารย์ทางด้านเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมท่านก็จะมาเล่าวัฒนธรรมหนี้แบบไทยๆเป็นยังไงนะคะ
ค่ะ
ถัดมาก็จะเป็นที่บอกว่าทีมงาน ของแบงก์ชาติอีสานศึกษาร่วมกับแล้วลงพื้นที่จริงกับมขก็จะมามาพูดถึงเรื่องผ้าเบิงพฤติกรรมกอหนีของเกษตรกรอีสานค่ะอันนี้ก็จะเป็นเป็นเรื่องของงานศึกษาอะไรต่างๆนะคะช่วงสุดท้ายก็จะเป็นไฮไลท์ก็จะเป็นเรื่องของการแก้หนี้เกษตรกรอีสานอย่างไรให้ยั่งยืนนะคะอันนี้ก็จะมีคนมาร่วมเสวนาสามคนก็จะมี
ค่ะ
อันนี้ก็เอ่อก็จะเป็นเกษตรกรเอ่อหนุ่มรุ่นใหม่เป็นมีเป็นเขาเรียกว่ามีเป็นเป็นผู้ใหญ่บ้านที่โคราชในที่อำเภอหนึ่งตำบลหมู่บ้านหนึ่งในโคราชนะคะอันนี้ก็จะมาเล่าถึงเรื่องของการเอ่อปรับ พืชผลยัง ปรับกระบวนการผลิตยังไงทำให้ผลผลิตดีขึ้นแล้วท่านก็จะมีเรื่องของการว่าเอ๊ะเราจะบริหารจัดการยังไงทำให้สามารถพ้นจากการเป็นหนี้ได้แล้วก็สามารถมีเงินออมแล้วก็ไปลงทุนต่างๆปรับปรับพัฒนาให้มันดีขึ้นยิ่งไปเรื่อยๆเสร็จแล้วก็จะตามด้วยโค้ชหนุ่ม ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ล่ะค่ะโค้ชหนุ่มก็จะมาเล่าถึงเรื่องการแก้หนี้เกษตรจะทำยังไงแก้หนี้เกษตรจะไม่เหมือนหนี้คนเมืองจะมีการมีแนวคิดมีอะไรแบบไหนท่านก็จะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ตามด้วยนักวิชาการซึ่งเป็นท่านก็จะเป็นนักวิชาการที่จะมาพูดถึงเรื่องงานงานศึกษาอะไรต่างๆนี้ก็จะเป็นเพื่อร่วมกับในการที่จะมาออกแบบนโยบายในอนาคตและที่สำคัญก็เราก็จะมีวิทยากรที่สำคัญปีที่แล้วท่านก็เป็นวิทยากรให้นะคะก็คือดอกเตอร์สมเกียรติตั้งกิจวานิชนะคะท่านก็จะเป็นผอ.ที่ของ
ค่ะ ค่ะ
ที ดี ไอ ค่ะ
อืม เพราะว่าได้เห็นจาก line up แล้วนะคะ ได้ไปดูทาง line up ของผู้ที่มาร่วมสัมมนาในครั้งนี้ก็คือมีแต่นักวิชาการที่จะมามอบความรู้ แล้วก็รวมถึงการแก้ปัญหาต่างๆในเรื่องนี้นะคะ โดยท่านผอ.คะ จริงๆหนูอยากจะทราบค่ะว่าในเรื่องของตัวสัมมนาในครั้งนี้ค่ะ พอดีว่าในเรื่องของหนี้ของเกษตรกร โดยเฉพาะชาวอีสานนะคะ มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นตลอดทั้งปีโดยที่ตั้งแต่ปีที่ผ่านมาค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือมีหนี้เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ และปีนี้ก็ยังมีอัตราแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น จนได้มีการจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาค่ะ เลยอยากจะถามท่านผอ.ค่ะว่าในเรื่องของหลังจากที่เราได้ไปสำรวจก่อนที่จะมีสัมมนาเนี้ยค่ะ ในเรื่องของความเป็นอยู่ของชาวอีสานเนี่ย เป็น เป็นไปยังไงบ้างคะในช่วงนี้
ก็ถามว่าคือปีนี้ต้องต้องบอกว่าปีนี้ก็ฝนฟ้าดีอีสานเราพึ่งฟ้าพึ่งฝนนะคะฝนฟ้าก็จะดีฟังจากกรมอุตุก็คาดว่าปีนี้ก็คงจะไม่อาจจะไม่ได้แล้งเหมือนปีที่แล้วการกระจายก็อาจจะอาจจะไม่ได้ทั่วถึงทุกที่แต่ว่าคาดว่าก็น่าจะพอมีน้ำที่จะทำการเกษตรไปได้ในพูดถึงเรื่องหนี้น่ะมันก็มันก็อาจจะเป็นหนี้เรื้อรังเพียงแต่ว่ามันจะมีตั้งแต่การเป็นหนี้น่ะมันเริ่มต้นจากการที่
ค่ะ อืม ค่ะ
มีรายได้ผลผลิตดีไหมรายได้เป็นยังไงราคาเป็นยังไงการใช้จ่ายก็จะเป็นเรื่องสำคัญซึ่งอันนี้ที่จะบอกว่ามีการศึกษามาดูเรื่องการดำรงชีพของเราเราใช้ในสิ่งที่จำเป็นหรือไม่จำเป็นอย่างไรแล้วการบริหารจัดการจะทำต้องทำยังไงในแง่ของทางภาครัฐเองก็มีนโยบายในการที่จะ ช่วยในการที่จะปรับให้สามารถที่จะชำระเงินต้นได้มากขึ้นแล้วก็ซึ่งในเราก็จะมองเห็นว่าในอนาคตเนี่ยมันก็สามารถที่จะปลดหนี้ไปได้เพียงแต่ว่า
ค่ะ
ทุกคนก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันแหละค่ะว่าทางทางตัวเกษตรกรเองภาครัฐเองแล้วก็ทางสถาบันการเงินเองก็จะต้องเข้าไป ร่วมกันหาหาทางออกในเรื่องนี้ค่ะ
อืม
ครับท่านผอครับการสัมมนาในครั้งนี้ครับจะเป็นคนกลุ่มไหนบ้างที่ได้เข้าไปและคนที่อยากจะเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยต้องทำอย่างไรบ้างครับ
เราเปิดให้สำหรับประชาชนทั่วไปนะคะตอนนี้ก็ยอดที่ลงทะเบียนมาก็ค่อนข้างจะเต็มเต็มเต็มมากๆละแต่ว่าก็ยังพอรับได้นะคะอันนี้ก็คือ
โอ้ ค่ะ
ส่วนใหญ่ตอนนี้ตอนนี้ก็เป็นเกษตรกรมาก็ร้อยกว่าคนแล้วนะคะที่ลงทะเบียนเข้ามาทางด้านนักศึกษาที่เกี่ยวกับทางด้านเศรษฐศาสตร์ทางด้านเกษตรกรรมก็เข้ามาคณะเกษตรเกษตรกรรมเกษตรเกษตรศาสตร์เนี่ยก็ก็เข้ามาด้วยก็ลงทะเบียนมาค่อนข้างเยอะผู้ประกอบการก็มีมีมีผู้บกพร่องทาง ที่แต่ว่าสายตาก็มีเข้ามาด้วยนะคะ
ค่ะ
มีหลากหลายมากในในครั้งนี้ค่ะ
พอพอจะบอกได้ไหมครับว่าคนเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งเนี้ยอ่าผอจะรับประมาณจำนวนเท่าไหร่อะไรยังไงครับในการสัมมนาที่เป็นที่เป็น
แบบ on-site
แบบ onsite อะครับผอครับ
onsite เอ่อมันคือถ้าเราอยู่ระหว่างถ้าถ้าถ้าจะเป็นแบบลักษณะเป็น classroom ก็คงได้ห้าร้อยกว่าเพียงแต่ว่าเราอาจจะมันอาจจะไม่สามารถได้ค่าเอ่อ
ค่ะ
classroom ได้เต็มที่แต่ก็รับได้สักประมาณเกือบห้าร้อยละค่ะ
ครับแสดงว่าตอนนี้ถ้าใครยังสนใจอยู่ก็สามารถลงทะเบียนก็ยังทันอยู่ใช่ไหมครับผอครับ
ใช่ค่ะยังทันอยู่ค่ะแต่ว่าถ้าไม่สะดวกมาจริงๆก็ก็คิดว่าเป็น
แต่ว่าอย่างที่ผอพูดไป
Facebook Live ก็ก็สะดวกค่ะเพราะ
ค่ะ
ใช่ครับอย่าง
ว่าเราก็จะคุม production ตลอดการผลิตนะคะ
ใช่เพราะว่า Facebook Live ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สะดวกมากๆเพราะทุกคนทุกวันนี้ไปเซ็นไม่ได้ทุกคนก็มี
ใช่ค่ะ
Facebook อยู่แล้วนะถ้าใครสนใจก็เข้าไปได้นะครับอ่า
ใช่ค่ะ
Facebook ทางไหนนะครับผอครับ
ก็ Facebook ของธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะก็ search เข้าไปเรื่องธนาคารแห่งประเทศไทยก็จะขึ้นมา
อืม
หรือว่าถ้าไม่สะดวกในช่วงเวลาแบบนั้นมันก็จะยังขึ้นอยู่ใน Facebook ของธนาคารแห่งประเทศไทยซึ่งสามารถเข้าไปรับฟังในภายหลังได้นะคะ
อืม อ่า
ครับอ่ะท่านผอครับตอนนี้ท่านผอยัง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 อยู่ไหมครับ
ยังอยู่ค่ะเสียงหายไปเหรอคะ
อ่ะยังโอเคครับได้ยินชัดเจนครับคราวนี้อยากให้ตอนนี้เราพูดถึงข้อมูลกันมาสักพักแล้วอยากให้ผอครับได้ฝากเชิญชวนนะครับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้ถ้าใครสนใจให้เข้ามาร่วมกิจกรรมเลยครับ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะก็อยากให้ ผู้ที่สนใจเข้ามานะคะไม่อยากให้พลาดแบงก์ชาติเราอีสานเนี่ยเรามีความตั้งใจอย่างมากในการจัดงานครั้งนี้นะคะเราก็ต้องการเผยแพร่ข้อเท็จจริงข้อมูลเชิงประจักษ์ที่เราได้ทดลองเพื่อให้เป็นประโยชน์แล้วก็จะได้ไปปรับในการดำรงดำรงชีพต่อไปอะค่ะ
ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผอมากๆนะครับรวมไปถึงธนาคารแห่งประเทศไทย อ่าอีสานด้วยที่ได้มีการจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นเพราะว่าท่านผออย่างที่บอกไปว่าปัญหาหนี้สินของภาคของชาวเกษตรกรอีสานบ้านเรานี่เป็นปัญหาหลักเลยไหมครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะใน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 งานอย่างที่บอกค่ะเราก็จะมีคนที่ทำแล้วสำเร็จอย่างที่บอกว่าเป็นท่านเกษตรกรรุ่นใหม่เป็นเป็นผู้ผู้ใหญ่บ้านนะว่าถ้าทำยังไงเราจะสามารถเรียนเรียนรู้จากท่านแล้วไปปรับในการดำรงชีพในการทำเกษตรเราได้หรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นมาชวนคิดกันคิดนะคะเพราะว่าเราคงบอกให้ทำหนึ่งสองสามไม่ได้เพราะว่าแต่ละคนก็มีอาจจะมี มีอุปสรรคมีความมี มีความแตกต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมาเรียนรู้จากคนที่ทำสำเร็จว่าเขาทำยังไง
ได้ครับยังไงก็เดี๋ยวเราสองคนนะครับในวันไลฟ์สดนะครับย้ำย้ำกันอีกรอบก็คือเก้ากรกฎาคมใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตั้งแต่เก้าโมงจนถึงสิบสองนาฬิกานะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับเราก็เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับเผื่อจะผันตัวไปเป็นเกษตรกรบ้างเผื่อจะประสบความสำเร็จนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผอมากๆนะครับที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะครับขอบคุณมากนะครับ
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับก็เป็น
ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆนะคะ ก็คือเรื่องของการสัมมนานะคะ ในประเด็นแก้หนี้เกษตรอีสานจังใดให้ยั่งยืนนะคะ ก็ถือว่ามีทั้งรูปแบบออนไลน์และก็ onsite สำหรับคุณผู้ชมที่รับชมตอนนี้บ่สะดวกที่จะไปที่จังหวัดขอนแก่นก็มีออนไลน์รองรับนะคะ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆที่อยากให้เข้าร่วมกัน